แล้วพี่ยังต้องกดอยู่ไหมเนี่ย
กดเลย ข้างๆคือเคียร่าเหรอ
เฮ้ย
ข้างๆ
พี่เหรอ
เคียร่า
อ้าวกลายเป็นเคียร่าตั้งแต่เมื่อไหร่
อันนี้ชื่อเคียร่าค่ะ หมวกจิ้ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่เคียร่าค่ะ
แล้วเป็นใครอ่ะ
มามิ้ง
มาเม้งคือใคร
วันนี้แต่งตัวน่ารักจังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยแค่ใส่ผ้า แค่ใส่ผ้าโพกผ้าโพกผ้าโพกหัวเฉย
พาโพกพาโพก
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
ๆทำไมใส่แล้วน่ารักกริบ เป็นพี่น้องกันเหรอหน้าคล้ายกันจังใช่เหรอ
ฝาแฝด
ข้างเดียว รายการ
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
น้อยเมื่อเรานึกถึงแล้วก็แบบ
การเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
Go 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 go
อะไรเนี่ย
มันมีคนที่เขาชอบ
เฮ้ย
ไม่ชอบเขาอะทำไงดี
หายไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ชอบเขา นี่
เอ้ย
ใช่เราบอกเขาหรือยังล่ะฮะ บอกเขาเลย
กลับมาแล้วเนี่ยสีแดง
บอกเลย
เมื่อกี้
อาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน